สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของหมอดาวทางช่องโหรดาวบายศรีนะคะ คลิปนี้จะเป็นการเปิดไพ่ดูดวงความรักของผู้ที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อดูว่าดวงความรักของคนวันเสาร์เป็นอย่างไรบ้าง เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการตั้งรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ซึ่งบางเรื่องอาจจะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ดูเพื่อความบันเทิงและอะไรที่ไม่ดีก็อย่าเก็บมาเครียดจนเกินไป ในเดือนนี้ดวงความรักของคนวันเสาร์สำหรับคนมีคู่พื้นดวงน่าจะมีการวางแผนการแต่งงาน เตรียมความพร้อมที่จะมีครอบครัว พร้อมมีบุตรในทันที แต่อยู่ในขั้นตอนของการพูดคุย ประเมินกันแล้วว่าข้อดีข้อเสียของการคบกันมีหรือเปล่า ถ้าแต่งงานกันแล้วจะเป็นอย่างไร แต่ตามดวงคู่ไหนที่วางแผนจะแต่งงาน ก็คือเป็นไปในทางที่ดีแน่นอนไม่ต้องกังวลนะคะ แต่สำหรับบางคู่ที่คิดว่าไม่มีโอกาสได้แต่งงานแน่ๆ ก็อาจจะถึงเวลาที่ต้องมานั่งคุยกันแล้วว่าจะเอายังไง เพราะคุณค่อนข้างเหนื่อยกับความรักในครั้งนี้มากๆ วิตกกังวลระแวงไปหมด อุปสรรคเข้ามาทำให้ความรักสั่นคลอน คุณโดนทำร้ายจิตใจมาโดยตลอด เดือนนี้อาจจะยังไม่เลิกกัน แต่เป็นช่วงที่ตัวคุณเองเริ่มไม่อยากทนอีกต่อไปแล้ว ถือว่าเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์สั่นคลอนแน่นอน ถ้าถามว่าความรักของคุณมีมือที่สามเข้ามาพัวพันไหม ก็ไม่เชิง ถ้ายังแค่เป็นคนคุย คนคนนั้นก็อาจคุยหลายคน แต่เขาอาจมีใจให้คุณมากกว่าใคร หรือถ้าคนที่มีคู่นั้นบางทีเขาก็แอบคุยกับคนอื่นบ้าง แต่ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณสั่นคลอน ฉะนั้นอย่าคิดแค่ว่าเขารักเราแล้วเราจะไปเราจะปฏิบัติตัวอย่างไรก็ได้ คุณได้ความรักจากเขาแบบไหน แบบไหนคุณก็ต้องใส่ใจเขากลับ นี่แทบจะเป็นพื้นฐานความรักเลย เพราะถ้าเขาไม่มีความสุขเขาก็ไปแน่นอน เพราะพื้นดวงคือเขาอาจจะไม่ได้คุยกับเราแค่คนเดียว แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะต้องเจอสถานการณ์นี้นะคะ หากความรักของคุณดีอยู่แล้ว ก็แค่ให้ระวังเท่านั้น คนโสดก็อาจมีคนมาตื้อมาตามคุณ แต่คุณไม่ค่อยสนใจเขาเท่าไหร่ แต่เขาก็ไม่ลดความพยายาม เขาจะเดินหน้าจีบคุณต่อไปโดยไม่กลัวอุปสรรคเลยสักนิด ไพ่อยากบอกคุณว่า ถ้าวางแผนที่จะแต่งงานกัน ความรักความสัมพันธ์เป็นไปในทางที่ดี เขารักคุณ และอยากให้คุณอยู่กับเขาตลอดไป เพียงแต่ข้อเสียคือเขาจะครอบงำความคิดของคุณ จนคุณไม่เป็นอิสระเท่าไหร่ ใครที่ชอบให้เขาหึงหวง ก็อยู่กันแบบสบายๆ ฝากติดตามช่องโหรดาวบายศรีด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ชมกันอีก ดาวขอให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์พบเจอแต่ความรักดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ